ลองนึกภาพตามนะคะ โลกของมอเตอร์ไซค์สมรรถนะสูงๆอะค่ะที่แบบเต็มไปด้วยพลัง ความเร็วเสียงคำรามดุดัน มาเจอกับโลกของนาฬิกา แล้วก็เครื่องประดับอัญมณีชั้นสูง ที่เป็นเรื่องของความประณีต ความหรูหราเอ่อความละเอียดอ่อนมากๆเลยสองโลกที่แบบดูเหมือนจะอยู่คนละขั้วกันเลยนะคะ
ใช่ครับ แต่พอสองโลกนี้เขาโคจรมาเจอกันจริง ๆ เนี่ย ผลลัพธ์มันก็ออกมา โอ้โหน่าทึ่งอย่างที่เรากำลังจะคุยกันนี่แหละครับ มันไม่ใช่แค่แบบเอาสองแบรนด์ดังมาจับคู่กันนะ แต่มันคือการหลอมรวมปรัชญา แล้วก็สุดยอดฝีมือจากสองแขนงที่แตกต่างกันมากๆ บริษัทหนึ่งก็คือ Bucherer ชื่อนี้ในวงการนาฬิกาเครื่องประดับนี่คือแบบตำนานเลย เก่าแก่จากสวิส
อืม ค่ะ
ส่วนอีกฝั่งคือ Bündner Bike อันนี้ก็เวิร์กช็อปสวิสเหมือนกัน แต่เป็นเอ่อเรียกว่าเทพแห่งการ custom Harley Davidson โดยเฉพาะเลยครับ
วันนี้เราเลยจะมาเอ่อคุยกันลงรายละเอียดเกี่ยวกับข้อมูลที่เราไปสำรวจมานะคะ เกี่ยวกับมอเตอร์ไซคันพิเศษมากๆคันนี้ที่เกิดจากการร่วมมือกันครั้งสำคัญนี้เลย ภารกิจของเราก็คืออยากจะค้นหาว่าอะไรที่ทำให้มอเตอร์ไซคันนี้มันพิเศษขนาดนั้นจนกลายเป็นที่พูดถึงแล้วก็มีมูลค่าสูงที่สุดในโลกไปเลย
ครับ ความน่าสนใจมันเริ่มตั้งแต่ คือแนวคิดเลยนะ มันไม่ใช่แค่สร้างมอเตอร์ไซค์แต่เป็นการสร้างงานศิลปะบนสองล้อที่แบบท้าทายขีดจำกัดเดิมๆของทั้งสองวงการเลยครับผม
เอาละค่ะ งั้นเปิดตัวพระเอกของเรากันเลย bucherer Harley Davidson Blue Edition ชื่อก็ชัดเจนนะคะว่ารวมพลังกัน แต่ที่ต้องขีดเส้นใต้เน้น ๆ เลยคือมูลค่าค่ะ สูงถึง หนึ่งจุดแปดแปดแปด ล้านฟรังก์สวิส หรือประมาณเอ่อ หนึ่งจุดหกเจ็ด ล้านยูโร
โห
ตัวเลขระดับนี้ในโลกมอเตอร์ไซค์นี่คือ ไม่เคยมีมาก่อนเลยนะคะ
ใช่ครับ เป็นตัวเลขที่สะท้อนความพิเศษจริง ๆ ครับ คือถ้าในโลกของนาฬิกาแบบซับซ้อนมาก ๆ หรือเครื่องเพชรเม็ดงาม ๆ เนี่ย ราคาระดับนี้อาจจะพอพอมีให้เห็นบ้าง แต่ว่านี่คือมอเตอร์ไซค์ซึ่งปกติมูลค่ามันจะผูกกับสมรรถนะเทคโนโลยีอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่คันนี้มันไปไกลกว่านั้นเยอะเลย มันคือการตีความคำว่ามูลค่าในมุมมองใหม่ ที่เอาทั้งวิศวกรรม ศิลปะ และก็อัญมณีมาใส่รวมกันหมดเลย
แล้วจุดเริ่มต้นของการสร้างงานระดับนี้ล่ะคะ เขาไม่ได้สร้างจากศูนย์เลยใช่ไหมคะ
ไม่ได้เริ่มจากศูนย์ครับ แต่ก็เอ่อแทบไม่เหลือเค้าเดิมเลยนะ คือเขาใช้ Harley Davidson Softail Slim S ซึ่งเป็นรุ่นที่ก็ฮิตอยู่แล้วแหละครับ เป็นเหมือนผืนผ้าใบ
อ๋อค่ะ
แต่สิ่งที่ Buchner Bike ทำคือการรื้อและก็สร้างขึ้นมาใหม่เกือบทั้งหมดเลย อันนี้คือความท้าทายอย่างหนึ่งเลยนะ การเอาความละเอียดระดับไมครอนแบบของช่างนาฬิกา Bucherer มาผสมกับการทำงานโลหะหนักๆของมอเตอร์ไซค์เนี่ย
เห็นว่าใช้เวลาสร้างนานมากเลยทีเดียว
นานมากครับ รวมเวลาทำงานของทีมผู้เชี่ยวชาญ แปด คนจากทั้งสองบริษัทเลยนะ ปาก็ไปกว่า สองพันห้าร้อย ชั่วโมง
โอ้โหสองพันห้าร้อย ชั่วโมง
ครับ ลองนึกภาพการทำงานที่ต้องใส่ใจทุกรายละเอียด แม้แต่สกรูตัวเล็กๆ ตัวเดียวเนี่ย ก็ต้องผ่านการคิดมาอย่างดี มันคือกระบวนการที่ต้องใช้ทั้งทักษะ ความอดทน แล้วก็เอ่อวิสัยทัศน์ร่วมกันจริง ๆ ครับ
อืม งั้นเรามาลงรายละเอียดกันดีกว่าค่ะ อะไรคือสิ่งที่ทำให้มอเตอร์ไซคันนี้มันโดดเด่นออกมาบ้าง เริ่มจากสีตัวถังที่แบบสะดุดตาสุดๆเลย
ครับ สีน้ำเงินที่เราเห็นเนี่ย ไม่ใช่สีน้ำเงินธรรมดานะครับ เขาเรียกว่า iridescent blue หรือสีน้ำเงินเหลือบประกาย ความพิเศษคือมันไม่ได้มาจากการพ่นสีแบบปกติทั่วไป
อ้าวเหรอคะ
ครับ แต่มันเป็นเทคนิคการเคลือบสีที่เป็นความลับเฉพาะของทาง Bucherer เลย เคลือบซ้อนกันถึง หก ชั้น
หก ชั้น
ใช่ครับ ผลลัพธ์คือ สีที่มีมิติ มีความลึกเวลามองจากมุมต่างๆ หรือตอนแสงตกกระทบไม่เหมือนกันเนี่ย จะเห็นเฉดสีน้ำเงินที่มันเปลี่ยนไปแบบน่าทึ่งมาก มันมีความซับซ้อนเหมือนหน้าปัดนาฬิกาแพงๆเลยครับ
โห การเคลือบสีถึง หก ชั้นแบบนี้ มันส่งผลต่อน้ำหนักหรือว่าการดูแลรักษาอะไรเป็นพิเศษไหมคะ หรือว่าเป็นเรื่องความสวยงามความพิเศษล้วนๆเลย
หลักๆ ก็คือเรื่องความงามกับความพิเศษเฉพาะตัวเลยครับ แน่นอนว่ากระบวนการที่มันซับซ้อนขนาดนี้ก็ย่อมต้องการการดูแลที่เอ่อใส่ใจเป็นพิเศษอยู่แล้ว แต่เป้าหมายหลักจริง ๆ คือการสร้างพื้นผิวที่มันสะท้อนความหรูหรา แล้วก็แตกต่างแบบที่ไม่มีใครทำได้มาก่อนจริง ๆ ครับ มันเหมือนการเอาเทคนิคจากโลกอัญมณีมาใช้กับตัวถังมอเตอร์ไซค์เลยนะ
อืม
ซึ่งปกติการทำสีรถ custom เขาจะเน้นลวดลายหรือสีที่มันฉูดฉาดไปเลยใช่ไหมครับ แต่นี่คือความเรียบหรูที่แบบซ่อนความซับซ้อนไว้ข้างใน
นอกจากสีแล้วมีรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ตรงไหนที่น่าสนใจอีกบ้างคะ
มีเยอะเลยครับ อย่างที่บอกว่าเขาใส่ใจทุกจุดจริง ๆ แม้แต่สกรูที่ใช้ยึดชิ้นส่วนต่างๆ ทั่วทั้งคันเลยนะ ก็ไม่ใช่สกรูสแตนเลสหรือเหล็กทั่วไปนะครับ
หรอคะ
แต่เป็นสกรูที่เขาเอาไปชุบทองคำแท้
โห ทองคำแท้เลย
ใช่ครับ มันอาจจะไม่ได้ช่วยเรื่องสมรรถนะอะไรหรอก แต่ มันตอกย้ำคอนเซปต์ความหรูหราในทุกอณูจริง ๆ แล้วก็มีนวัตกรรมที่น่าทึ่งอีกอย่าง คือการติดตั้งไฟ แอล อี ดี ที่ทนความร้อนสูงมากๆได้ บริเวณเครื่องยนต์โดยตรงเลย ถือเป็นครั้งแรกของโลกเลยนะครับ
การติดไฟ แอล อี ดี ใกล้เครื่องยนต์นี่มันท้าทายยังไงเหรอคะ ปกติเราก็เห็นไฟ แอล อี ดี บนมอเตอร์ไซค์ทั่วไปอยู่แล้วนี่นา
คือไฟ แอล อี ดี ทั่วไปเนี่ย มันทนความร้อนสูงสูที่แผ่ออกมาจากเครื่องยนต์ V-Twin ใหญ่ ๆ ของ ฮาร์เลย์ ไม่ได้ครับ มันจะเสื่อมสภาพเร็วหรืออาจจะพังไปเลย
อ๋อค่ะ
การพัฒนา แอล อี ดี ที่ทนความร้อนระดับนั้นได้ แล้วติดตั้งในจุดที่แบบโชว์ความสวยงามของเครื่องยนต์ได้พอดีเนี่ย ถือเป็นความก้าวหน้าทางวิศวกรรมเล็ก ๆ ที่เขาใส่เข้ามาในงานดีไซน์คันนี้เลย มันก็แสดงให้เห็นว่า เบนเนอร์ไบค์ไม่ได้แค่แต่งสวยอย่างเดียว แต่ยังใส่ใจเรื่องฟังก์ชัน เรื่องนวัตกรรมด้วยครับ
โอ้โห รายละเอียดเยอะจริง ๆ ค่ะ แต่มีอยู่จุดหนึ่งที่ดิฉันว่ามันมันเหนือความคาดหมายมาก ๆ เลย แล้วก็กลายเป็น signature ของคันนี้ไปเลย คือตรงถังน้ำมันที่ไม่ได้มีไว้แค่ใส่เชื้อเพลิงอย่างเดียว
ใช่เลยครับ ตรงนี้เป็นไฮไลท์เลย เป็นจุดที่แสดงถึงการผสมผสานตัวตนของ bucherer เข้าไปในมอเตอร์ไซค์ได้แบบชัดเจนที่สุดเลย บนถังน้ำมันที่เราเห็นเป็นโดมกระจกสองฝั่งนั้นนะครับ จริง ๆ แล้วมันคือตู้เซฟนิรภัยขนาดเล็กที่ฝังเอาไว้ถึง สอง ตู้
ตู้เซฟบนมอเตอร์ไซค์นี่ตอนแรกที่ได้ยินดิฉันนึกว่าฟังผิดไปซะอีกค่ะ มันใช้งานได้จริงเหรอคะ แล้วข้างในมีอะไรคะเนี่ย
ใช้งานได้จริง แล้วก็ปลอดภัยแน่นอนครับ นี่คือความเชี่ยวชาญของ bucherer ที่เขาเอามาใส่ไว้เลยนะ ตู้หนึ่งเนี่ยบรรจุนาฬิกา Core F bucherer รุ่น Patrove Travel Tech ทู ที่สร้างขึ้นเป็นพิเศษสำหรับมอเตอร์ไซค์คันนี้โดยเฉพาะเลย
โอ้โห
ครับ กลไกของนาฬิกาเนี่ยถูกติดตั้งบนฐานกันสะเทือนพิเศษด้วยนะ เพื่อป้องกันผลกระทบจากการขับขี่ ส่วนตู้นิรภัยอีกตู้ อันนี้พีคกว่า บรรจุแหวนเพชร Solitaire Heaven สุดหรูจาก bucherer Fine Jewelry ครับ ที่มีเพชรเม็ดกลางขนาด เอ่อ ห้าจุดสี่ศูนย์ กะรัต
ห้าจุดสี่ กะรัตสุดยอดไปเลยค่ะ แต่มองในอีกมุมนะคะ การใส่ตู้เซฟพร้อมของมีค่าราคาแพงขนาดนี้ลงไปบนมอเตอร์ไซค์แบบนี้ มันดูเอ่อขัดกับจิตวิญญาณดิบๆ ความอิสระของฮาร์เลย์เดวิดสันบ้างไหมคะ หรือว่านี่คือการสร้างนิยามใหม่ไปเลย
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ แล้วผมคิดว่านี่คือแก่นของการร่วมมือครั้งนี้เลยนะ มันคือการท้าทายขนบเดิมๆจริง ๆ ครับ ถ้ามองในมุมของฮาร์เลย์แบบดั้งเดิมเลย อาจจะรู้สึกว่ามันหรูเกินไปหรือเปล่า
ใช่ค่ะ อาจจะรู้สึกแบบนั้น
แต่ถ้ามองในมุมของการสร้างสรรค์ที่แบบไร้ขีดจำกัด มันคือการผลักดันขอบเขตออกไป การนำเสนอสิ่งที่ไม่มีใครคิดว่าจะมาอยู่บนมอเตอร์ไซค์ได้ มันเหมือนการตั้งคำถามว่าฮาร์เลย์จำเป็นต้องดิบเสมอไปไหม หรือว่ามันสามารถเป็นแพลตฟอร์มสำหรับงานศิลปะชั้นสูงได้เหมือนกัน และการมีตู้เซฟเนี่ย มันก็สะท้อนถึง ดี เอ็น เอ ของ bucherer ด้วย ที่เกี่ยวกับความแม่นยำ ความปลอดภัย การเก็บรักษาสิ่งมีค่าอะไรแบบนี้ครับ
อืม เข้าใจเลยค่ะว่าเป็นการผสมผสานที่จงใจท้าทายแนวคิดเดิมๆ จริงๆ แล้วนอกจากนาฬิกากับแหวนเพชรในตู้เซฟแล้ว ตัวรถเองก็ยังมีการประดับเพชรด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ไม่ใช่แค่เก็บไว้ในตู้ แต่มีการนำเพชรมาประดับบนตัวรถจริง ๆ ด้วย แต่ก็ไม่ใช่การประดับแบบเอ่อสเปะสปะนะครับ แต่เป็นการฝังเพชรลายโดม ซึ่งเป็น pattern เดียวกับคอลเลกชันเครื่องประดับของ bucherer เลย ฝังลงบนจุดต่างๆอย่างมีดีไซน์ เช่นบนแฮนด์จับ บนโช้คอัพหน้า หรือว่ารอบๆโดมกระจกนิรภัยบนถังน้ำมันนั่นแหละครับ
อ๋อค่ะ
รวมๆแล้วใช้เพชรไปตั้ง สามร้อยหกสิบ เม็ด การจัดวางก็คิดมาแล้วว่าจะสะท้อนแสงยังไง เสริมเส้นสายของรถยังไง ไม่ใช่แค่มาติดเฉยๆ นี่คือศาสตร์ของการทำเครื่องประดับที่เอามาใช้กับมอเตอร์ไซค์เลย
อีกจุดที่ดิฉันว่าเท่มากๆเลย แล้วก็น่าจะถูกใจคนรักเครื่องยนต์มากๆ คือ ฝาครอบเครื่องยนต์ที่ทำให้มองเห็นกลไกข้างในได้
ใช่ครับ ปกติเราจะเห็นฝาครอบเครื่องยนต์เป็นโลหะทึบๆ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่ Bündner Bike เขาสร้างฝาครอบอะคริลิกใส แบบกันกระสุนเลยนะ ขึ้นมาเป็นพิเศษ เปิดให้เห็นการทำงานของกลไก Cam Drive ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญส่วนหนึ่งที่คอยควบคุมจังหวะการเปิดปิดวาล์วของเครื่องยนต์ V-Twin ของ Harley เลย แล้วไม่ใช่แค่ให้เห็นเฉยๆนะครับ เขายังติดตั้งไฟ แอล อี ดี ส่องสว่างเข้าไปข้างในด้วย
โอ้โห ทำให้เห็นการเคลื่อนไหวของชิ้นส่วนต่างๆ ตอนทำงานเลยสิคะเนี่ย
ชัดเจนเลยครับ เวลาเครื่องยนต์ทำงานเราจะเห็นการหมุน การเคลื่อนที่ของกลไกต่างๆ เป็นภาพที่แบบน่าตื่นตาตื่นใจมาก มันเปลี่ยนเครื่องยนต์จากการเป็นแค่ก้อนเหล็กให้พลังงาน ให้กลายเป็นจุดโชว์ความงามทางวิศวกรรมไปเลย เหมือนกับการทำนาฬิกาแบบ skeleton ที่เปิดให้เห็นกลไกข้างในนั่นแหละครับ เป็นการเชื่อมโยงโลกของยานยนต์กับนาฬิกาเข้าด้วยกันอย่างฉลาดมาก
แม้แต่เบาะนั่งก็ยังไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมคะ
ไม่ธรรมดาแน่นอนครับ เบาะนั่งเนี่ยเป็นงาน handmade ทั้งหมดเลยนะครับ ทำจากหนังวัวแท้คุณภาพเยี่ยม ผลิตในสวิตเซอร์แลนด์ ทุกตะเข็บ ทุกรอยเย็บ คือความประณีตจริง ๆ สะท้อนถึงมาตรฐานสูงสุดที่ไม่ยอมลดทอนในทุกรายละเอียดเลยครับ
ทำดูแล้วทุกองค์ประกอบถูกคิดมาอย่างละเอียดละออจริง ๆ นะคะ สรุปแล้วอะไรคือหัวใจสำคัญหรือความเป็นที่สุดของ bucherer Harley-Davidson Blue Edition คันนี้คะ
ถ้าให้สรุปนะครับ ผมคิดว่ามันคือบทพิสูจน์ของการบรรจบกันอย่างเอ่อสมบูรณ์แบบมาก ๆ ของสองศาสตร์ที่ดูต่างขั้วกันเลย คือสุดยอดงานฝีมือด้านวิศวกรรมยานยนต์ ที่ Bündner Bike เขาถนัดอยู่แล้ว กับศิลปะชั้นสูงในการประดิษฐ์นาฬิกา แล้วก็เครื่องประดับอัญมณี ซึ่งเป็นแก่นแท้ของ bucherer เลยครับ มันไม่ใช่แค่การเอาของแพงๆ มาโปะรวมกันนะ แต่เป็นการผสานปรัชญาการสร้างสรรค์ของทั้งสองฝั่งเข้าด้วยกันอย่างลงตัวจริง ๆ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลย มันคือมอเตอร์ไซค์คันเดียวในโลกจริง ๆ ครับ เป็นผลงาน one off piece ที่ไม่อาจหาใครเทียบได้เลย มันไม่ใช่แค่ยานพาหนะ แต่มันคืองานฝีมือชิ้นเอก masterpiece of craftsmanship ที่เคลื่อนที่ได้จริง ๆ การเปิดตัวที่ซูริกตอนนั้นก็เลยสร้างความฮือฮาไปทั่วโลกเลย ไม่ใช่แค่ในวงการมอเตอร์ไซค์หรือนาฬิกา แต่ในแวดวงของงานดีไซน์สินค้า luxury โดยรวมเลยครับ
ฟังแล้วก็ต้องยอมรับในความสุดยอดรอบด้านจริง ๆ ค่ะ ทั้งแนวคิดเบื้องหลัง ความทุ่มเทในการสร้างสรรค์แล้วก็ผลลัพธ์ที่ออกมามันเป็นมากกว่ามอเตอร์ไซค์จริง ๆ แต่คือประติมากรรมบนสองล้อเลยนะคะ
จริงอย่างที่ว่าเลยครับ แล้วมันก็เอ่อชวนให้เราคิดต่อไปอีกนะครับว่าการสร้างสรรค์ที่ไปถึงจุดสูงสุดระดับเนี้ยมันบอกอะไรกับเราบ้าง มันอาจจะสะท้อนถึงคุณค่าที่มนุษย์เรายังคงมอบให้กับงานฝีมือ ที่ต้องใช้ทักษะความอดทนขั้นสูง ในยุคที่ทุกอย่างดูเหมือนจะผลิตได้ง่าย ๆ ด้วยเครื่องจักรไปหมดแล้ว
อืม
มันสะท้อนถึงนิยามของความหรูหราที่แบบมันไม่มีขีดจำกัด หรือมันอาจจะเป็นแค่สัญลักษณ์ที่ทรงพลังมาก ๆ ที่แสดงให้เห็นถึง ศักยภาพอันน่าทึ่ง เมื่อศาสตร์ต่างแขนงไม่ว่าจะเป็นวิศวกรรม การออกแบบ ศิลปะ หรืออัญมณีศาสตร์ มาหลอมรวมกันอย่างกล้าหาญมันเปิดมุมมองใหม่ ๆ เลยครับว่า ขอบเขตของความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมันแทบไม่มีที่สิ้นสุดจริง ๆ
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากค่ะ แล้วก็คงเป็นคำถามปลายเปิดให้ผู้ฟังได้ลองนำไปคิดต่อกันดูนะคะว่า ถ้ามีโอกาสได้ยลโฉม bucherer Harley Davidson Blue Edition คันนี้ด้วยตาตัวเองจริง ๆ เนี่ย รายละเอียดส่วนไหนที่จะตรึงสายตาได้มากที่สุด จะเป็นสีน้ำเงินลึกลับ เหลือบประกาย หรือตู้เซฟที่ซ่อนสมบัติล้ำค่าไว้ในถังน้ำมัน ประกายวับวาวของเพชรที่ฝังอยู่ตามจุดต่างๆ หรือว่าจะเป็นภาพการทำงานของเครื่องยนต์ที่เผยให้เห็นผ่านฝาครอบใส
นั่นสินะครับ แต่ละคนคงมองต่างกันไป
หรือบางทีอาจจะลงจินตนาการไปไกลกว่านั้นก็ได้ค่ะ ว่าแรงบันดาลใจจากผลงานชิ้นนี้ จะผลักดันให้เส้นแบ่งระหว่างวิศวกรรมกับศิลปะในอนาคต ถูกทลายแล้วก็สร้างสรรค์ไปได้ไกลกว่านี้อีกแค่ไหน น่าติดตามจริง ๆ ค่ะ